สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับชาว trickroom นะครับผมวันนี้ ก็เป็นคลิปเก่านะครับ เพิ่งจะได้ลงนะครับเป็นงาน Great Ball ของร้าน trickroom นะครับฝั่งซ้ายเป็นคุณคิงฝั่งขวาเป็นพี่แพทริกนะครับ เริ่มต้นมาด้วยสไตล์กับกาจิกุมะนะครับใช้เป็นCapture Aroma โอเคครับ search deck ครับหาโปเกมอนนะครับเมื่อกี้ทอยได้อะไรทอยได้หัวหรือเปล่า ต้องรอดูอีกทีนะครับเมื่อกี้ ไม่เห็นนะครับ ถือเป็นลูเกียอ๋อลูเกีย VSTAR นะครับ deck ฝั่งขวาของพี่แพทริกนะครับ โอเค สับ deck กันไปครับ โอ้โหในมือนี่เหมือนจะมี RKO เยอะมากก็ติด Energy ครับ Give Energy ให้กับกาจิคุมะ แล้วยังไงครับ ผ่านเลยครับ ฝั่งคุณคิงครับใช้โปฟินโอ้โหโปฟินมี2ใบอยู่บนมือนะครับ ลงมาเป็นคอนเล็กเลครับ แล้วก็เช็ค deck สักนิดนึง เป็นซาบโกกับ ฮัตซัมนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่5แล้วนะครับผม หลังจาก คลิปนี้ไปอาจจะได้ยินเสียงผมแค่คนเดียวนะครับ ต้องมารอดูกันนะครับผม รอดูซิว่าคุณคิงจะ search เป็นอะไรต่อไป หาไม่หยุดครับจังหวะนี้นับ ไม่รู้ว่านับหรือเปล่าเอาสับครั้งเดียวแล้วยังไงต่อ อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับจะใช้โปรฟินนะครับอีกใบหนึ่งครับ ตอนนี้เป็นคอลเลกเลเลือด70 2ตัวแล้ว แต่ คนละตัวนะครับก็คือท่าโจมตีไม่เหมือนกัน อีก2ตัวมาอีกแล้วคอลเลกเล1ตัวครับ สับอีกแล้ว สับแล้วยังไงต่อหาต่อครับใช้เป็น อะไรครับมองไม่ทันครับเพราะว่า กล้องค่อนข้างที่จะแคบนะอ๋อน่าจะเป็นเน็ตบอลครับ โอเคเนสบอลเป็นพาเกียวี โหเป็น deck type F ยกเว้นซาบโกครับใช้ใครต่อนะครับโอ้โหพี่แพทริกบอกว่า ให้สับ อะไรนักหนาให้ตัดอะไรนักหนานะครับ เลือกเป็น เรเดียนเกโคกะครับผม แล้วอีกใบ item จะเอาเป็นอะไรนะ เอาเป็นส่งต่อพลังงานโปรนะครับ ก็จะ search Energy ไม่ซ้ำกันนะครับได้ ถ้าไม่ซ้ำกันก็สูงสุด8ใบเลยทีเดียว ใช้เรเดียนเกโคกะครับทิ้ง Energy ครับจั่ว2 เหมือนจะจบแค่นี้หรือเปล่า โอเคครับ turn พี่แพทริกครับ Capture Aroma อะไรไม่รู้ครับ มองไม่เห็น เป็นหางหรือเปล่า เป็นก้อยนะ ได้พื้นฐาน ก็เลือกเป็นลูเกียวี เป็นลูเกียที่ ค่อนข้างช้านะครับ ถือว่าเป็น turn แรกแบบเริ่มก่อนแล้ว มันช้าครับ เพราะว่าไม่ได้ลูเกีย วีมาตั้งไว้ ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ โอ้โห บนมือนี่คือพร้อมอ่ะ ถ้ากาจิกุมะเปลี่ยนเป็นลูเกียวีอ่ะ บอกเลยว่าเกมจะนำนะครับ แต่ว่าซาฟโกก็ ไม่สนใจครับ ตี ได้หมดครับ เอาบอสเป็นพาวเกียวีขึ้นมา ต่างคนต่างแขวนนะครับ จังหวะนี้ หลังจากนั้นติด Mist Energy ให้กับลูเกียวี แล้วผ่านเลยครับ มาดูคุณคิงกันบ้างครับ แม่ เหมือนมือก็บิดนะครับ ไม่มี Hyper Ball นะครับ แต่ว่า มีจี้นะ ถ้า search อะ มีอยู่ในมืออีกหนึ่งใบ แต่ว่าน่าจะติด เอาไว้ติดกับไอ้นี่มากกว่า เอา search เลยครับ ส่งต่อพลังงานโปรครับ โอ้โหจี้อุ้ย อุ้ย ไม่ซ้ำครับ เอาจี้ออกมาไม่หยุด นับไม่ทันนะครับ เมื่อกี้ลืมนับ <laughs> ลืมนับนะครับ เมื่อกี้ว่าออกมากี่ ใบนะครับ ออกมา ประมาณน่าจะ7ใบนะครับ โอเค ทิ้ง Energy ครับ จั่ว2ใบ ตัดมาแล้วเหมือนจะได้ลูเกียไอ้พาเกียวีสตาร์ครับ ใช้เป็น Heavy Ball ฮิซุยครับ โอ้โห เมื่อกี้เหมือนเห็นซาฟโกครับ ต้อง ขออภัยใน มุมกล้องด้วยนะครับ มองไม่เห็นไพรนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะมุมมองแคบไปนิดนึงครับ น่าจะลืมกดเลนวายนะครับ อันนี้ โทรศัพท์ของจัตเตอร์นะครับ อันนี้ โอเคครับ โห มือเต็มไปด้วย Energy นะครับ ไม่รู้ว่าจะรีบหรือเปล่านะครับ เอ๊ะ ยังไง ติด Energy ให้กับ Connect Ray ตัวซ้ายสุด แล้วก็ผ่าน เอ้า Capture โลมาอีกแล้วครับ ทอยเป็นหัวครับ อ้าว ได้เป็นตัว วิวัฒนาการนะครับ ไม่รู้จะเอาตัวอะไรออกมา น่าจะเอา Arceus ออกมาให้หมดเลยหรือเปล่า เอาแต่เลือกเป็นลูเกียวีสตาร์นะครับ โอเค แต่ก็ยังยากอยู่นะครับ ถ้าในมือเนี่ย เหมือนจะไม่มีงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ จริงๆ ถ้าได้ก้อยเนี่ยจะ perfect กว่านี้นะครับ เพราะว่าจะเรียกเนลเลนโอเคครับ อีโวเป็นลูเกียวีสตาร์นะครับ เราติด Mist Energy ไป1ใบแล้วก็ผ่านนะครับ โอ้โห คู่นี้ยังไงครับเนี่ย งงไปหมดแล้วครับ มา turn ของคุณคิงนะครับ turn ของคุณคิง ใช้เรเดียนเกโคกะครับ ทิ้ง Energy ครับจั่ว2ครับ มาแล้วซาบโก เห็นแวบๆ เอาการ์ดตกครับจัด ยังไงครับ เหมือนจะโลกนะครับ โอเค จับเรเดียนเกโคกะอยู่นั่นนะครับ คือจั่วไปแล้วครับ แล้วจะลงยังไงครับลูพาวเกียวีสตาร์ครับ เอาโตเป็นซาบโกก่อนครับ1ตัว หลังจากนั้นจั่ว1ขอให้เป็นซาบโก โอ้โห อยากจะโยนทิ้ง เอ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะใช้เป็นอะไรอะใครหรือเปล่า โอ้ น่าจะเป็นใครครับ โอ้โห มุมกล้องแบบปวดกระบาลครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เหมือนเอาเป็นพอเกียร์วีสตาร์ใบเดียวนะ เอ๊ะอ๋อ คิดเฉยๆ ถ้าเป็นไฮเปอร์บอลนี่น่าจะลุยกันต่อนะครับ หรือจะเป็นสับเปลี่ยน เอ้ย สับเปลี่ยนก็ได้อยู่นะ สับเปลี่ยนขึ้นไปตีหมีตายเนี่ย มันก็ได้อยู่นะ เพราะว่าพาวเกียร์นี่มาที่หลังก็ได้นะครับ โอเคเป็นไฮเปอร์บอลนะครับ เอ๊ยยังไงครับเนี่ยโอ้ยเปลี่ยนเป็นสับเปลี่ยนครับ ผมบอกแล้วต้องเอาสับเปลี่ยนถึงจะดีคุณทำถูกครับ คุณคิง โตครับเป็นพาวเกียร์วีสตาร์ครับ หลังจากนั้นสับเปลี่ยนนะครับ จริงๆต้องหา โอ้ไม่รู้จะหาอะไรครับ ผมก็พูดไปมั่วนะครับตอนนี้ ทิ้งเป็นพาวเกียร์วีสตาร์ครับ ใช้ภาชนะแห่งผืนปัตตภีครับหา Energy 2 ใบขึ้นมือนะครับ เอาเป็น Energy น้ำเลยน่าจะยังไงต่อไปครับ น่าจะใช้กู้คืนแบบพิเศษทิ้งหรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ น่าจะตีไปก่อนครับ ตีไป300ก่อน แล้ว turn หน้าค่อยว่ากันนะครับ ไปครับ 6 ใบครับ โจมตี ถ้าโจมตีก็จะบอกว่าทิ้งการ์ดพลังงานบนมือนะครับ ใบละ50ครับ โอเค กาจิกุมะหมดสภาพนะครับ เอาเป็นลูเกียวิสตาที่มี <laughs> Mist Energy 2 ใบติดอยู่ขึ้นมาครับ แล้วก็ลงลูเกียวีอีก1ตัว ยังไงครับ ติด Jet Energy ขึ้นไปครับ ไปมอบหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้น ทิ้ง1จั่ว3ครับท่าโจมตี โคตรทรมานครับแต่เหมือนได้งานวิจัยแล้วก็โล่งอกไปหน่อยครับผม โอเคคุณคิงใช้เป็น จั่ว2ครับความสามารถของ ซาบโกนะครับ ได้เปรหามขึ้นมาเมื่อกี้ กับเคาน์เตอร์แคชเชอร์ โอเคครับทิ้งไป ยังไงครับ ถ้าเป็น patch ปัจจุบันนี่ติดฮักโคซิตี้นี่คือได้จี้สายฟ้าขึ้นมือ2ใบแบบฟรีๆแล้วนะครับแต่ว่านี้ยังอยู่ในเขาเรียกว่า patch ที่ยังไม่ rotation เท่าไหร่ ก็คือ patch ที่ยังไม่ตกไทเอฟนั่นแหละไทเอฟไม่ตกจะพูดสลับกันไปสลับมานะครับ หลังจากนั้น ต้อง5ใบนะครับ จะยอมหรือเปล่าแต่ turn นี้ต้องติดจี้ด้วยนะ ติดจี้ที่ตัวหลังด้วยนะครับแต่เหมือนจะไม่สนนะครับ โอเคครับ5ใบครับน็อกเลยเหลือ2ไพรนะครับคุณ แพทริกยังไงครับติดสมิธเอเนจีเอ้ยยังไงยังไงยึกยักยึกยัก ยังไงครับ ผมงงไปหมดแล้วครับ มือบิดจัดครับผม ลูเกีย แม่เฮ้ยอะไรอะยอมเลยครับผมโอ้โห ไม่เล่นเอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ยอมนะครับกดงานวิจัยครับโอ้โหเห็นเปิดเมื่อกี้นึกว่ายอมนะครับเพราะว่าปกติต้องวาง การ support ไปก่อนแล้วค่อยวางที่เหลือนะครับอันนี้เลยทำให้คนพากย์งงนะครับเอาเนสบอลครับยังไม่ยอมง่ายๆครับ โอเคอย่างน้อยได้ใช้พลัง VSTAR นะ เรียกอาร์เคออส โอเคครับเป็นวิ เรเดียนลิซาดอนครับ ยังไงครับ แต่ปกตินี่ถ้าเอาลงแล้วนี่คือ ต้องเอานะครับ โอ VSTAR เลยครับโอเคถือว่าเอานะครับ เป็น Arceus 2ตัวนะครับ ความสามารถ VSTAR ก็หา โปเกมอนธาตุไร้สีหรือธาตุใสเนี่ยที่เป็นร่างวิวัฒนาการนะครับจากในกองทิ้งขึ้นมาได้นะครับ2ตัวก็เลยเลือกเป็น Arceus เพื่อมาทำ combo ติด Energy พิเศษจากในกองสำรับนะครับ ให้กับโปเกมอน1ตัว ติดได้2ใบ ถ้ามี2ตัวก็ติด4ใบครับ โอเคครับใช้ความสามารถของ Arceus หรือว่านับครับ ไม่แน่ใจนะครับEnergy เพียงพอหรือเปล่า แต่ ค่อนข้างที่จะสู้ยากนะครับ สู้ยากไม่พอน่าจะสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าโจมตีแค่220ถ้าแบบว่าติด Energy แบบไม่ใช้ Double Energy นะครับ Double Turbo ครับ ก็ เอ๊ะใช่หรือเปล่าวะหรือว่าตี200วะ ไม่รู้นะครับลืมแล้วน่าจะตี200นะถ้า ไม่ติด Double Turbo แต่ถ้าติด Double น่าจะ180ถือว่าตีเบาจัดนะครับ โอเค จังหวะนี้โอ้เป็น play ที่ยาวนานนะครับ โอ้โห อุ้ยยังไงครับดูนู่นดูนี่ดูไม่เสร็จสักทีครับ อีกฝ่ายก็เมื่อไหร่จะจบ โอเคครับทิ้ง เป็นเนลแลนกับ คำสั่งบอสทิ้งไปแล้วครับหาเป็น ตัวอะไร เป็น จิรามี่ครับจิรามี่ ถ้าเป็นจิราจิโน่ก็จะตีตาม พลังงานพิเศษที่ติดอยู่1ใบ70 damage นะครับ นับเป็นใบนะครับไม่ได้นับเป็นลูกนะครับ ติด double ก็ยัง70เหมือนเดิมนะ โอเคครับอุ๊ย ติด Jet Energy แล้วขึ้นไปแบบนี้ หลังจากนั้น อุ๊ยคุณพี่จะเอา Nest Ball ออกไป อ๋อครับ เอ๊ะ ยังไง อ๋อติด 2G ถูกแล้วครับ ต้องติดเป็น พลังงานสืบทอดที่เป็นทุกสีนะครับแล้วก็ Energy อะไรก็ได้ จะเป็น ตอนนี้อีกฝ่ายก็หยิบไป4ไพรส์แล้วนะ แต่ว่าใช้ Jet Energy เพื่อ โดดขึ้นมาครับแล้วก็ติด Energy ให้กับ จิรามี่นะครับ Arceus อีกหนึ่งตัว ครับเช็ค drop กันหน่อยครับ แม่ โจมตีเลยครับ250คูณ2นะครับ โอ้โห อุทานไม่เป็นคำพูดแล้วครับตอนนี้ผม ยังอ่านกันต่อครับเอ้ยยังไงเนี่ย จั่วเป็นโอ้โหถอดรหัสลับ มีอยู่ กี่ใบครับ เอาขอยืมใช้พลังวีสตาร์หน่อยครับ ไม่ทำไมไม่พกมาเองครับคุณคิง เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไร เอ้าแพ้ไฟนะ โอ้ยตายพอดีนี่เนี่ยแต่ว่า พลังงานสืบทอดนี่ไม่เสียไพรนะครับ เอ๊แต่น่าจะอยากเอาจิรามี่ออกจาก เบนซ์ก่อนนะครับ โอเค ก็คือได้1การ์ดรางวัล ยังไงครับคุยกันเอ้ยยังไงเอ้ย ผมมี Gift Energy ตัวข้างหลังนะครับผมจะจั่วข้างหลังก่อนแล้ว พลังงานสืบทอดนี่ ลด1ไพรนะครับ แม่คุณคิงเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ครับ turn ของพี่แพทริกแล้วนะครับ พี่แพทริกเอาลูเกียวิสตาขึ้นไปครับ ใช้เป็น Hyper Ball ครับทิ้งอิชิริโกะ กับ ยังไงครับ ทางตัน จิราจิโน่จิรามี่ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้จะตีใครละครับ เพราะด้วยลูเกียวีสตาร์นี่ก็ ตีเบาเหลือเกินนะครับ โอ้โหจิรามี่อยู่บนมือนะครับ เอ้ยทิ้ง double เลยเหรอเอ้ย โอเคครับทิ้งเป็น Terrible City นะครับ แล้วหาตัวอะไรออกมาเอาจิรามี่ออกมาอีกแล้วครับยังไม่ยอมแพ้ครับ โอเคนับ Energy รอครับ สับเลยครับ แม่ โอเค ตัดเลยครับ ยังถือจิราจิโน่อยู่บนมือกับคำสั่งบอส ใช้ Arceus ครับ เอา Gift Energy ครับติดก่อนครับเผื่อตายครับจะได้จั่วให้มือเป็น7นะครับ เอาเป็น Double Turbo ครับติดให้กับลูเกียเอาจะตี180นะครับ อีกลูกหนึ่ง อ๋ออีกใช้อีกตัวหนึ่งเลยครับติด Double Turbo กับ Gift Energy ให้กับ จิรามี่นะครับ แล้วนันจาโมครับโอ้โห ตัดมือแบบนี้ คุณคิงนี่เหลือไพ่เดียวก็จั่วใบเดียวนะครับ ส่วนพี่แพทริกเหลือ4โอ้โห Hyper Ball เต็มมือครับโจมตีเลยครับโอเคครับได้1ไพ่ครับอย่าลืมหยิบไพ่นะครับพี่แพทริกเอายังไงครับ จัด บอกยัง เอ้ยจัด โอเคครับ มาดูต่อครับ โอ้ยเสาโปเกสต็อปโอ้โห ขึ้นมือหมดยกเว้นมาชิมาชิรานะครับ เสาโปเกสต็อปนี่เป็นอะไรที่คิดถึงกันมากนะครับ โอเค ใช้เป็นอะไรอะไปหามเหรอโอเคโตเลย แม่เหมือนจะจบแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ยจั่ว2ครับ เอ้า โอ้ลืม จัดเพิ่งบอกครับลืมหยิบไพ่ครับ จั่ว2ใบมาโตซาโกอีกจั่วหนึ่งครับ ตัวบนเบนซ์จั่วได้แค่1ใบนะครับ อุ้ย ไหนอะ กู้คืนพลังงาน อยู่ไหน คุณกุ๊กคิง โอ้โหยังไงครับเนี่ย โอ้โห มองไปทางซ้ายนี่เห็น หำคุณคุกคิงเลยนะครับ โอ้โห คนพาก็พาดูอะไรก็ไม่รู้นะครับ แม่ เสียสายตาจริงๆนะครับ หลังจากนั้นคุคิงจะทำยังไงต่อครับ เอาจริงๆนี่คือ ถึง จิราจิโน่ขึ้นมาตีตายเนี่ยก็ยัง เหลือคนละหนึ่งไพ่นะ เพราะว่า ถ้าจิราจิโน่ขึ้นมาตีเนี่ยคุกคิงตีก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่าเหลือหนึ่งไพ่ แต่ว่าโอ้มือสั่นครับมือสั่น โอ้โหยังไงครับเนี่ยมีบอสอยู่บนมืออีก เอ้ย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 ใช้เลย ทิ้งบอสนะ อ๋อมีสมุดบันทึกเอาทิ้งบอสกับสมุดบันทึกโอ้โหไปกันใหญ่ครับ หาเป็นอะไรครับ อุ้ยยังมีนกจั่วอยู่ยังไงยังไง เป็นไงล่ะพี่แพทริกถึงกับแบบนั่งหลังตรงเลยครับแบบว่า โอ้โหแม่ง นึกว่านกติดไพรนะครับ จั่ว3นะครับ คิจิคิสึครับโอ้โหกู้คืนพลังงานมาแล้วจ้า แต่ เหมือนจะตีไม่ตายว่ะ โอเคครับ ใช้เป็นเฮ้ยเอ้ยมีจะคืนด้วยโอ้ยยังไงเนี่ย คุณคุกคิงคุณอะไรครับเนี่ย คุณมีแบบ ยึดคืนด้วยครับโอ้โห แต่จัดก็นั่งอยู่ข้างๆน่าจะแบบอนุโลมให้แบบ ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย แต่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับคุณยึดคืนแบบนี้ผมไม่ยอมนะครับ ครับ Hyper Ball ทิ้ง Hyper Ball แล้วก็ Nest Ball นะครับ พี่แพทริกนะครับ ผมว่าไม่น่าจะ สู้ไหวนะครับ เอาเนลแลน ลงแล้วหา เป็นคำสั่งบอสครับผม เนลแลนบอกว่าลงจากมือที่เบนซ์นะครับหา support ขึ้นมือหนึ่งใบ แล้ว โอเคครับคุณคุกคิงบอกเอามาจากไหนอ่ะ พี่แพทริกบอกเอามาจาก เนลแลนง่าย โอเคครับ เป็น คำสั่งบอสจริงๆนะครับ โอเค หลังจากนั้นคำสั่งบอสพาวเกียร์ออกมาครับมายื้อไว้ก่อนนะครับ แล้ว ใช้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรจะใช้อ่ะโปเกสต็อปอ่ะคิดดีๆคิดดีๆนะครับ อ๋อตีครับตีครับโอเคครับ200อ๋อ อ๋อผม ถูกแล้ว ก็คือ มันตี220แต่นี้ติด double turbo ก็จะกลายเป็น200นะครับ ลืมไปแล้วอ่ะมันตกไทยไปแล้วอ่ะอันนี้มันคลิปเก่าอ่ะ โอเคครับซาฟโกครับอยู่บนเบนซ์จั่วตัวละ1ครับ อนาถจัดครับ ก็คงต้องให้ พอเกียร์ตัวนี้ตายนะเอาจริงๆ หรือถ้ามีฟูทูก็รอดอ่ะ ติดจี้เลยครับเอ๊ะ อย่างไร ติดจี้ไปเฉยๆ อย่านะครับห้ามย้อนนะครับห้ามย้อน โอเคครับผ่านเลย หรือเปล่า เหมือนพี่แพทริกจั่วมาแล้วนะครับ ใช้งานวิจัยครับทิ้งไปหมดเลยครับกิฟเอนจงเอเนจีเอ้ย มีลูมินัสเอเนจีด้วยนะครับ เฮ้ย ใส่มาเพื่อ น่าจะเอาไว้ติดให้เรเดียนลิซาดอนนะครับแต่ว่าเรเดียนลิซาดอน ตายไปแล้วนะครับลงกองทิ้งไปแล้ว โอเคครับยังไงกันต่อ ยังไงต่อซิ โหพี่แพทริกนี่ คิดนานเลยนะจังหวะนี้คิดนานมาก เฮ้ยคำสั่งบอสอีกแล้วคำสั่งเนาะบอสไปใส่นกเพราะว่า อะไร ไม่รู้ โอเคครับติดเป็น Jamming Tower เลยครับลูเกียวิสตากับ Jamming Tower นะครับ เพราะว่าถ้าตี น่าจะตีแบบถ้าแบบตีพาเกียวิสตาไปอะ ซาบโกก็จะได้ติดจี้จากมือไงแต่ถ้าเอานกมาแขวนอะก็ต้องติดจี้นกหนีอีกอะ แต่ประเด็นคือ โอ้โหถ้ามีตัวสเปซนี่คือแบบ อร่อยแล้ว ซาบโกครับจั่วคนละหนึ่ง ยังไง มันนานแท้ มันนานแท้ ยังไง ฟูทูมีไหม โปฟินเอ้ยยังไงขอดูก่อนมีจริงเปล่าใส่จริงเปล่า เฮ้ย นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรอะไรนับอะไร เฮ้ยไม่มีฟูทูหรอครับยังไงครับเนี่ยคุณคิง เฮ้ย เฮ้ยสลันเล่นอะไร ใช้เป็นถอดรหัสลับนะครับ หา การ์ด2ใบครับโปะ top deck โอ้โหแล้วนี่เลือกมาแล้วสับเลยครับแล้วก็อีก2ใบโปะ top ครับ แล้วก็ น่าจะ เอาติดจี้ไปเลยอะ โอเค น่าจะปล่อยตายเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่หน้าฝนนะครับก็อาจจะมีเสียงฟ้าร้อง ไม่รู้มาตกอะไรวะที่ อยากจะพากนะครับ ไม่เป็นไรครับอย่าไปโทษฟ้าโทษฝนครับมาแล้วครับติด Jet Energy ให้กับจีราจิโน่ครับขึ้นมาแล้ว เหมือนจะมอบนะครับ โอเคตีนะครับไม่งั้นเกมจะยืดเยื้อแล้วแบบว่า มันจะกลายเป็น เสมอกันนะครับ คุณคิงครับโอ้โห คำสั่งบอส แต่ตีตัวนี้ก็ตายแล้ว ใช้กู้คืนครับ โอเคครับทักทีครับ โอเคครับกู้คืนแล้วก็นั่นแหละครับ
พี่ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่อง trickroom หน่อยได้ไหม